เรียนมัธยมอะไรเนี่ย
มห้า
มห้าอ๋อ อยู่เรียนเก่งไหม
ก็เก่งอยู่
เก่งอยู่
ไม่ได้ตกไม่ได้อะไรหนูก็โอเค
อ่ะอ่ะอ่ะมีกี่วิชาที่เอ
ก็มีภาษาอังกฤษ มี literature กับ language ก็ได้ A
อ่ะ
ภาษาไทยก็ได้ A เพราะมันง่าย ไม่แต่ถ้าเกิดที่โรงเรียนหนูนะเขาง่ายอยู่แต่ว่าโรงเรียนไทยหนูน่าจะไม่ได้เลย
สำหรับคนผิวสีเนี่ยในเรื่อง layer ของการลง skincare ลง primer ลงรองพื้นต่างๆเนี่ยจะต้องค่อนข้างระมัดระวัง ต้องให้แต่ละ layer บาง จะปาดในตัวรองพื้นส่วนเกิน แล้วก็ให้ผิวจริงของน้องเขาว่าโผล่ นะครับ อย่างคนที่ผิวสีเงี้ย เราอย่าไปแต่งแบบ ลงรองพื้นแล้วสีผิวจริงเขาหายไปเลยอย่างเงี้ยไม่ได้ เหมือนเราลงไปแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็จะใช้ตัวฟองน้ำเนี่ย ในตัวเอ่อเป็นการทำให้ทุกอย่างบางแล้วก็กลายเป็นสิ่งเดียว ก็จริงๆผิวอย่างนี้นะ ถ้าสมมุติว่าเรารู้จักบำรุงเนี่ย มันสวยมากเลยนะ อยู่เดินไปอยู่จะเป็นคนพิเศษเลยอ่ะ อ่ะเสร็จแล้วก็จะเป็นตัวนี้ Tint Glow ตัวนี้ มันก็จะเป็นตัวแบบมอบความชุ่มชื้น ของนา ในส่วนของ Tint Glow เนี่ยตัวนี้มันจะเป็นตัวที่มอบความชุ่มชื้น แล้วก็มอบความ glow แล้วก็เป็น booster ผิว เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาใช้อ่ะเราอย่าใช้แบบอุ้ยเห็นมันปุ๊บแล้วก็เพิ่มปริมาณตรงนี้ไม่ได้ เพราะว่ามันจะต้องบางที่สุดเท่าที่จะบางได้ แล้วเขาก็จะทำงานของเขาเองในในสัดส่วนที่พอเหมาะกับผิว มันก็จะไม่เยิ้มเกิน แล้วก็ไม่เฮือกไม่เมือกเกินจนเกินไป
Dior
Dior หนึ่งเดียวในใต้หล้า นี่เวลาใช้ตัวนี้มันเป็น Face and Body แล้วรองพื้นตัวนี้มันบางแล้วก็ มันสามารถ build เป็นแบบ full coverage ได้ตัวนี้ติดแน่นทนนาน สำหรับสาวผิวสีนะคะ เวลาเราเลือกโทน แน่นอนจะต้องคล้ายคลึงกับคนผิวขาวลองหันข้างปุ๊บพี่ป้อมขออนุญาตนะ เนี่ยลองดู เนี่ยลองเทียบดู ให้เท่ากับคอและไหล่ คอและไหล่ ตึ๊กจะ shading ค่อนข้างน้อยมาก เพราะว่า ไม่อยากให้มีส่วนไหนของเขาที่มันแบบว่าบุบหรือว่ายุบหรือว่ามันดูแล้วแบบ เข้มเกิน แต่ว่าจะเน้นผิวของเขาเนี่ยให้สวยเลย มันเป็นลิปจิ้มจุ่มของ วาย เอส แอล เป็น Dior เหมือนกัน แต่สีจะสว่างขึ้นมานิดนึง อันนี้น่าจะเป็นแบบสีเบอร์ อ่า ห้า ดับเบิลยู สีเข้มนะ สีน้อง ส่วนอันนี้ก็เป็นสี N สองสี เราจะไม่ใช้ไอตัวคอนซีลเลอร์ที่มันแบบแน่นๆมองสูงลูกจำไว้แบบผิวสีอะเนื่องจากเวลาเราลงอะไรปุ๊บมันก็จะแบบว่าขับขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังเรื่องความหนา เราอย่าลงไว้ตัวไฮไลท์ค่อนข้างต่างกัน เดี๋ยวมันจะ contrast กัน ต้องแต่งให้แบบดูละมุนละม่อม แต่เดี๋ยวเสร็จแล้วค่อยไปลงไอ้พวกที่มันเป็นแบบว่าเป็น shimmer เป็นแบบพวก illuminator ไป อ่ะ เสร็จแล้วก็จะใช้นี่ของ เกแรง ปึ๊บ เทอราคอตต้านะ บี เค ศูนย์ หนึ่ง ตัวนี้ บี เค ศูนย์ หนึ่ง Skin บี เค ศูนย์ หนึ่ง แต่สำหรับบางคนมันก็จะแดงไป แต่ของหนูมันพอดีเป๊ะเลยอะ ปึ๊บมาใช้เป็นในนี้ไปเลย แล้วก็สวยมาก สีสวยมาก อันนี้เราก็ใช้แท่งเดิม contour จมูก แล้วก็เป็น shading กรอบหน้า ใช้ Honey ของ Fenty Honey เราก็จะใช้เป็นในจุดที่มันสว่างเทคนิคการลงเราแต่งผิวสีจริง แต่เราใช้เทคนิคการลงของคุณจองแซมูนก็คือลงในแบบ star zone ซึ่งพี่ป้อมเอามาใช้แบบ apply กับคนที่เป็นสาวผิวสีก็คือตรงนี้ star zone ก็คือที่เป็นรูปดาวทั้งหมด ส่วนกรอบหน้าเราก็จะใช้อีกสีหนึ่ง Nutmeg ลองดูสีผิวไม่มีผิดไม่มีเพี้ยนนะคะเป๊ะๆโอเคเราก็เอาแป้งฝุ่นมาแปะๆบริเวณรอบดวงตาก่อน วิธีเวลาเราจะแต่ง natural look สำหรับผิวสีนะครับ เวลาเราเลือกสีโทนอายแชโดว์มันจะมีวิธีการเลือกอย่างหนึ่งก็คือให้ดูสีที่มันเป็นไปในทิศทางของสีผิวของของเขา อย่างคนขาวอ่ะเรายังเห็นไม่ค่อยชัดเจนนะ อย่างบางทีเวลาเราเลือกสีโทนนูดอ่ะมันยังเหลืองแดงเหลืองอะไรมันก็จะมีมันก็ไม่น่าเกลียดใช่ไหมแต่สำหรับสำหรับคนที่เป็นผิวสีอย่างเงี้ยให้เราเลือกน้ำหนักให้มันเท่ากับน้ำหนักเข้มที่สุดอยู่บนหน้าเรานั่นเองนะครับ เสร็จแล้วอันนี้เราใช้แพทแม็กกราดเลยตัวนี้ อันนี้เราจะใช้สีแบบน้ำตาล matte ในการสร้างโครงก่อน เราเวลาใช้ พวกสีที่มันเป็น metallic บนคนที่โครงหน้าเงี้ยจะต้องระมัดระวัง เพราะว่าไม่งั้นตามันจะดูโปนออกมานะฮะ ให้ใช้เป็นโทนสี matte แล้วเดี๋ยวถ้าสมมุติว่าตำแหน่งที่เราอยากให้มันมี sparkling เนี่ยเราก็ใช้เป็นจุดๆไป ไม่ใช่ว่าอุ้ยแต่งไปซะทั้งหมดเหมือนคนผิวผิวสีเอ่อผิวขาวเงี้ยไม่ได้ ไม่งั้นนะเดี๋ยวพวกดวงตามันจะดูโปน เนื้อเปลือกตาน้องตรงนี้ จะสูงเท่ากับโคนของขนตาน้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาแต่งเนี่ยจะต้องระวัง เพราะไม่งั้นเนี่ยน้องจะกลายเป็นคนตาโปนแล้วถลนออกมา เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยต้องแต่งให้มันดูมีมิติที่ลอยตัวออกมา แล้วในส่วนของโคนขนตาที่เป็นเส้น liner เนี่ยมันควรจะจมลงไป ไม่งั้นเนี่ยคือเวลามองข้างไปเนี่ยให้น้องมองตรงนะฮะ เผลอๆเนี่ยเส้น บริเวณที่เป็น liner ของน้องเนี่ยก็คือโคนขนตาของน้องอ่ะอยู่สูงกว่าบริเวณโหนกคิ้ว อันนี้คือข้อระวังของสำหรับคนที่แต่งสาวผิวสี เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังตรงจุดนี้ ตื้อต้องระวังเลย จริงๆแล้วใครดูทอดปลานินทุก อี พี เนี่ยแทบไม่ต้องไปเสียเงินเรียนแต่งหน้าเลยนะ ประมาณนี้สวยมาก ต้องระวังอ่ะลองหนูลองหันข้าง เห็นข้างไหม มองตรงลูก มองตรง อ่า ลองดูนะครับ มองตรงนะลูก คืนตาดำ อ่า ถูกต้องลูก จะให้น้องเขาดู บริเวณตรงนี้กับบริเวณที่เป็นฐานของขนตาดูซิ เว้นมิติของเขาเนี่ย ตัวนี้มันยื่นล้ำบริเวณตรงนี้เข้ามาอีก สำคัญเลยนะครับ ตำแหน่งนี้ตรงจุดนี้สำหรับคนแต่งคนที่แต่งสาวผิวสี ถ้าเราลงอะไรที่มันลอยๆไปเส้นตรงนี้มันจะนำออกมา หรือแม้กระทั่งเราเขียนอายไลเนอร์เส้นที่มันแบบใหญ่จนเกินไปเนี่ย เวลามันมันมองด้านข้างเนี่ยไอชิ้นเนี้ยมันจะลอยออกมา ต้องระวังตรงจุดนี้ให้ดี อันนี้เป็นเบอร์กันดีนะ เบรกไปนิดนึง เพราะว่าในเบอร์กันดีมันก็คือเป็นสีชมพูของคนผิวสีนั่นแหละนะครับ ถ้าเป็นน้ำตาลอย่างเดียวมันก็จะเป็นแห้งเหือดไป มันก็เพิ่มความหวานให้เขา เสร็จแล้วเราก็จะใช้เป็นสีประมาณนี้ ตึ๊ก แตะเบาๆ น้อยๆ ตำแหน่งที่แตะเนี่ยมันจะเหนือไอตัว soft liner ที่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 วาดลงไปนิดนึง ตึ๊ก เราก็ใช้สีเข้มครับ เส้นจบตรงนี้ ก็อาจจะกินขึ้นมานิดนึง ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแบบว่าลดความโปนตรงนี้ออก เวลาเราแต่งพวกผิวอย่างนี้ใช่ป่ะ แล้วเวลาเราเก็บใต้ตา ถ้าเราใช้ two way มันก็จะยาก เราใช้เป็นตัวแป้งที่เราแต่งในจุดบริเวณที่เป็นไฮไลท์ของน้องนั่นแหละ ในการเก็บรูปตาแล้วก็ใช้เป็นไฮไลท์ สีมันก็จะพอดีมันไม่ขาวเกิน เพราะว่าต้องระวังในส่วนของที่เป็นไฮไลท์สีขาวนะ ประมาณนี้นะก็จะได้โครง แต่เดี๋ยวเนี่ยเราจะแต่งให้เส้นของตาเนี่ยดูชัดขึ้นมาอีกนิดนึง วิธีการนะครับก็คือแตะไปตรงโคนขนตาเส้นสุดท้ายแล้วเราก็ลากเข้า แล้วก็พยายามให้ชิดที่สุด อ่าลองดูนะ พอชั้นตามันแบบว่าไม่ไม่ลอยขึ้นมา ตรงเส้น liner หน้าน้องดวงตามันจะดูกระชับ แล้วก็มันจะลดเรื่องความโปนมากยิ่งขึ้น แล้วยิ่งเวลาแบบ อย่างสมมติเอ่ออย่างเงี้ยมันยังไม่เท่าไหร่ ถ้าเราไปเจอไฟที่มันอยู่บนเวที มันจะเฉียงลงมาประมาณเนี้ย ถ้าเราปราศจากเส้นที่มันแบบว่าช่วยทำให้ดวงตากระชับเนี่ย อุ้ยดวงตามันจะโปนหนักกว่าเดิมนะครับ ก็ต้องระวัง แล้วก็อย่างไอ้พวก shimmer อะไรพวกเนี้ยยิ่งต้องระวังมากเลย เพราะว่ามันอยู่ในบนเปลือกตาที่มันค่อนข้างแบบว่ามีเนื้อค่อนข้างเยอะของน้อง ถึงแม้ชั้นตาเขาจะใหญ่ เวลาเราแต่งเนี่ยจะไม่ค่อยรู้สึก แต่ถ้ามันเจอไฟที่แรงๆเนี่ย อันเนี้ยจะเห็นได้ชัดเลยนะครับ หลับตา ปึ๊บ เราแตะลากเบาๆ ในส่วนของตาล่างไหลเบาๆพอ แตะตรงนี้ แค่ให้มันมีเอาไลน์บริเวณตาล่าง เสร็จแล้วพอเราแต่งเสร็จนะครับ ทุกครั้งเลยที่พี่ป้อมเน้นก็คือบริเวณตรงนี้ เราต้องอย่าลืม ปึ๊บ เสร็จแล้วในส่วนของหัวตาเราก็จะใช้เอ่อสีออกทอง มันเป็นอะไรที่ใช่ที่สุด อันนี้นะคะ เอาก๊าซ อ่าเดี๋ยวจะต้องเน้นเส้นชัดอีกทีนึง แต่คราวนี้เส้น liner จะไม่ใหญ่จะไปแค่หนึ่งในอ่าครึ่งตาพอนะฮะ คิ้วนะคะ ก็จะเป็นคิ้วแบบว่า ให้มันดูธรรมชาติสวยๆเลย คราวนี้เส้นคิ้วว่าเราจะเขียนให้เขาแบบเป็นสาวหวานนิดนึง จะต้องเป็นคิ้วที่ไม่ใหญ่เกินไป แต่ว่าความคมเนี่ยจะต้องเน้นความคมเลย เพราะว่า ผิวผิวของเขาเนี่ยถ้าเกิดว่าเขียนไม่ชัดปุ๊บคิ้วจะหายไปกับผิวเลย เหมือนเดิมนะครับ เวลาเราเขียนคิ้วนะครับ สีคิ้วจะต้องมีส่วนสัมพันธ์กันกับสีผม สีผิว แต่คราวนี้ในทรงของคิ้วพี่ป้อมจะไม่เขียนคิ้วที่มันดูแล้วเป็นแบบสาว black นะครับ ก็เราก็จะดึงการเขียนคิ้วแบบเป็น Asian look ของเราก็คือเป็นประมาณนี้มีการแบบไล่สี ไอ้ดินสอตัวนี้มันจะเป็นเนื้อเจลแล้วเดี๋ยวมันจะแห้งแล้วเส้นมันก็จะนุ่ม อ่ะเสร็จแล้วเราก็จะใช้มัสคาร่าปัดแล้วค่ะในส่วนของคิ้ว เราก็จะใช้มัสคาร่าปัดให้มันเป็นเส้นขนที่แบบดูเยอะ อันนี้เป็นแบบสำหรับคิ้วเลย เป็น three dimensional brow วันนี้พี่ป้อมใช้มัสคาร่าของ L'Oreal ไอตัวนี้นะแปรงมันดีมากเลยอะเวลาแบบปัดขนตาล่างแบบดีดี ลองดูนะครับ เวลาเราแต่งหน้าที่ไม่ได้ฟาดอะไรเยอะเนี่ย ไอเรื่องของขนตาเนี่ยสำคัญมากเลย เพราะมันจะเป็นตัวกำหนดรูปตาที่แบบโอเคเลยเวลามันเจอแสงเนี่ย บางทีอายแชโดว์มันยัง fade ให้เบาลง แต่ว่าในส่วนของขนตาเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันจะแบบว่าสู้แสงได้ ขนตาค่ะ เนี่ยเราก็จะปัดขนตา จริงกับขนตาปลอมเชื่อมต่อกันให้มันเป็นขนตาเดียวกัน อ่ะเราก็มาเน้น shading ก็ต้องเป็นอันนี้เท่านั้นเลย เวลาเฉดดั้งจมูกเนี่ยเราก็เน้นเป็นจุดไม่จำเป็นว่าต้องขึ้นไปถึงชิดตรงนั้น Shading ก็จะนี่เลย Fenty สำหรับ you เลย สีอะไรเนี้ย แบบ
เอ่อ Bajan Gal.
บาเจนกาวนะ ปึ๊บ ตรงนี้เลยค่อยๆ tap เบาๆ เวลาเราปัดปุ๊บ ให้ยื่นตัวออกมาดูระยะประมาณแบบว่า เมตรเมตรครึ่ง อย่างที่บอกจะไม่เน้นแบบดั้งอ่าไม่เน้น shading ที่แบบว่าทำให้หน้ามันดู ในส่วนอันนี้ก็เป็น shading ของ Natasha Denona คือแบบสีสวยมากตรงนี้มันเป็นแบบเนื้อครีม แล้วก็เป็นไฮไลท์สีทอง ซึ่งอย่างที่บอกมันขับผิวดีมาก ในส่วนของ blush on ก็จะเป็นสีนี้แต่ว่าเราไม่ได้ปัดแบบว่าให้มันเห็นเป็นอย่างนี้นะ สีมันจะต้องแบบว่าเบาๆ ตึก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 ของดอเช่ warm ออก ยิ้มค่ะลูก นิดเดียวพอ ให้แค่แอบมี ก็คือแค่ไม่ให้ตัวสีรองพื้นน่ะมันเป็นแบบว่าโทนน้ำตาลไปหมดเลยทั้งหน้า อันนี้ก็เป็นแบบว่าดอเช่เหมือนกัน เป็นตัวบรอนซ์มองสูง ปัดทับลงบนตัว blush on ที่เราลงไปเพื่อไม่ให้มันแบบสีสดจนเกินไป เสร็จแล้วสุดท้ายก็จะเป็นไฮไลท์ละ ตัวนี้เลย Master Chrome ของ Maybelline อย่างที่บอกผิวสีเงี้ยเวลาเราลงไอ้พวกแบบพวกเป็น shimmer เยอะๆเนี่ยต้องลงให้มันบางๆนะฮะไม่งั้นมันจะแบบว่าเห็นชัดเลยว่าลงหนา เสร็จแล้วเราจะลง tint นี้ของนา หรือ ก็คือถ้าปากสีนี้มันก็จะเป็นแบบ natural look แต่เดี๋ยวพี่ป้อมจะลงแบบสี นิดหน่อย แล้วเดี๋ยวเราทาลิปบำรุงเบาๆก่อนของลูนาโซนนี้ปุ๊บนี่คือลิปบำรุง มันมีพู่กันสองอันดีมากตรงนี้ โอเค ตึ๊บ นี่คือลิปบำรุง มันเป็นสีแบบสีผิวปาก นางมีปลายพู่กันมาสองอันให้แบบดีมาก อันหนึ่งเราทาตัดขอบ ส่วนปลายมนเนี่ยเราทาทำให้ขอบมันแบบไม่คมมาก อ่าในส่วนของลิปสติกนะครับ พี่ป้อมก็จะแบบแนะนำเป็นสองโทน อันนี้ก็สำหรับแบบว่า ปกติที่แบบว่าเป็นหน้า natural look นะครับ ก็คือเป็นหน้าแบบธรรมชาติ แต่ก็พร้อมออกงาน ตื้อมันก็จะมีแบบว่าในเรื่องของสี ก็จะอันนี้ปุ๊บหนึ่งลูก แต่เดี๋ยวสำหรับบนเวที ก็ต้องเป็นสีนี้เลย อันนี้เราจะทาให้ริมฝีปากเขาดูเล็ก กระชับได้รูป ขอเป็นสีนี้เลยแล้วกันนะฮะ คราวนี้เวลาเขียนปากแดงอ่ะ มันจะ มีได้สองแบบก็คือ เขียนรูปปากที่ให้ได้รูปแล้วสวยสำหรับคนที่มีปากแบบเกิดมาอยู่แล้ว แต่ถ้าสมมุติว่าของน้องเนี่ย ถ้าสมมติเขียนปากใหญ่ พี่ป้อมว่ามันจะดูน่ากลัว เพราะฉะนั้นเนี่ยรูปทรงเราอยากให้มันดูเป็นในแบบสวยงามไว้ก่อน ตื้อ ไอ้ลิปพวกเนี้ย เวลาเราทากับคนที่สีผิวปากเข้มๆมา มันจะสามารถทับแล้วมันจะเห็นสีได้แบบตามที่เราเห็นเลย สีตามขวดเลย
เป็นไงบ้างคะคุณแม่ My Makeup คุณแม่วันนี้เนี่ยดั่งใจไหมคะคุณแม่
ได้ดั่งใจมากเมื่อกี้ถ่ายรูปออกมาโอ้โหเหมือนที่เมื่อคืนหา reference เลยเป๊ะเลยแล้วน้องแบบได้มาแต่ก็ยังติดแบบเล่นนิดนึง
นะ อื ม นิดนิดนึงก็ยังน้องอายุยังเด็กสิบหกค่ะอืม
สิบหกเด็กมากบอกเลยไปไกลแล้วแบบหน้าสวยมาก
ขอบคุณค่ะ
หน้าสวยมาก
อ่าให้ให้แนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกหนึ่งรอบค่ะ
อ่ะ
Hi, my name is Musukuda Diane. My nickname is Amina, and I am a comp- contestant of Miss Grand Ratchathewi.
จริงๆแล้วถ้าอยู่ไปอยู่จะ sixteen seventeen เขาก็ไม่ได้สนใจเพราะว่าเขาจะดูแค่เวลาอยู่อยู่บนเวทีเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยโอเคเวลาอยู่ข้างล่างเนี่ยเล่นได้แต่ถ้าสมมติอะไรที่มันจะต้องแบบดูแล้วเป็นทางการหรืออะไรอ่ะเจอกันสวยคือสวยอยู่ก็ทำได้เวลาถ่ายรูปนางก็โพสต์โพสต์
เวทีใช่ อืม วันนี้คือแบบว่า makeup ของเรานี่คือดึงความเป็นตัวเองของน้องออกมาได้อย่างแบบชัดเจนมากๆเลยนะคะแม่
อือหือ ก็ใช่ไหมเอสมอนจะบอกว่าสีเงี้ยอยู่อย่างเงี้ยเห็นอย่างนี้ใช่ป่ะขึ้นบนเวทีคือตายนะจ๊ะสวยมากนะ
ตายนะคะ เป็นอาวุธอ่
Natural beauty.
ถูกต้องอย่างเงี้ยขึ้นไปมันจะฉ่ำ
า ค่ะ
ชุ่มฉ่ำมาลำมาเลืองคือแบบตายไปเลยคือบอกเลยว่าสวย
อือหือ จะบอกช่างแต่งหน้าหลายคนเนี่ยไม่กล้าแม่เพราะว่าสีผิวน้องแบบนี้ไม่กล้าทาปากสีแดงแม่มีเทคนิคอะไรที่แบบว่าเลือกสีบ้างไหมคะในการทาปาก
จริงๆแล้วมันทาได้หมดแต่ที่ตัดสินใจว่าเลือกสีแดงเพราะว่าอะไรรู้ป่ะถ้าเราทา earth tone อ่ะ
อือฮึ
มันจมไปหมด
ค่ะ
แต่คราวเนี้ยความเป็น grand เนี่ยมันจะต้องมีอะไรที่มันแบบเห็นแล้วโอ้ใช่เลยก็เนี่ยแหละแต่ว่าก็ไม่อยากแต่งเหมือนที่บอกว่าตั้งแต่ตอนต้นคือตาของคนที่เป็น black เนี่ยคือไอ้เส้น liner ต้องระวังมากแต่งไม่ดีตามันจะโปนถลนออกมาหมดเลยแล้วก็จะแต่งให้มันเป็น
อืม
outline กว้างมากก็ไม่ได้เพราะว่าโหตรงตาเขากว้างมากจริงๆแล้วก็เครื่องหน้าคือ
ไม่ได้ ค่ะอือฮึ
เลิศ
อ่าพูดถึงน้องอามีนาบ้างวันนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
เออ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น
ตอนแรกตอนมาตื่นเต้นมากเพราะว่าเห็นว่าพี่เขาเขาว่าแต่งหน้าแต่คนที่แบบดังๆแล้วหนูก็บอกว่าหนู
อืม
เอาอีกแล้วค่ะทุกคนกลัวแม่อีก
เป็นแค่เด็ก
ไม่แต่เธอรู้
แล้วค่ะแม่
<laughs> ไม่ใช่แต่เธอรู้ป่ะฉันก็นอนไม่หลับเหมือนกันเพราะว่าร้อยวันพันปีจะต้องแต่งผิวแบบนี้กลางคืนมาถามเข้าตัวแล้วอันนั้นได้อันนั้นได้โอเคหลับได้แล้วโอเค
อืม
แต่ก็ไม่หลับนะก็เปิดแบบพยายามเปิดดู reference ดู styling เพราะว่าหนึ่งไม่เคยเจอกันสองอย่างที่บอกผิวแบบเนี้ยสไตล์แบบเนี้ยมันจะค่อนข้างยากมากถูกต้อง
อือหือ ค่อนข้างยาก ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้ก็ได้ดั่งใจแล้วก็ดูแล้วแบบเออแล้วที่สำคัญคือน้องแบบตั้งใจเรียนมากเมื่อกี้ยังแอบแบบว่าให้แม่ส่งเกรดมาอ้ายเกรดได้ดีกว่าปีที่
เมื่อกี้ เป็นไงคะเกรดเกรดเป็น
ใช่ค่ะ
แล้ว
ไงบ้างคะ
เกรดก็คือดีขึ้น <laughs> ดีขึ้น <laughs> ดีขึ้น ดีดีกว่าปีที่แล้วไม่ตกไม่ได้จบหนูไม่ได้ตก
อืม ยอดเยี่ยมค่ะถือว่าเป็นเป็นนักเรียนที่ดีแล้วก็เป็นลูกที่ดีนะคะทุกคนสามารถติดตามน้องอามีน่าได้ที่ไหนบ้างคะฝาก
ไม่เออไม่เออ
ไอจีหน่อย
เอ่อ ไอจี ไอ จี หนูเอ่อ M I N A D I A N E E
อืม
มีนาดิยาเน่
ขอบคุณชุดสวยๆนะคะจากณธารานะคะแล้วก็จากทีสิทธิ์กูตูนะคะรัชดาซอยสิบเก้านะคะก็ขอบคุณชุดสวยๆวันนี้ที่มาให้น้องอามีน่ามากๆนะคะขอบคุณค่ะ และอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วก็ใครอยากดู makeup ของคุณแม่ป้อมเนี่ยในลุคไหนเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้ข้างล่างเลยนะคะก็วันนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ